Okay. Yeah.
มาพูดถึงเรื่องการทำความดีกันบ้างครับ บางคนก็คิดว่าเข้าพรรษาแล้ว งดเหล้าเข้าพรรษา ออกพรรษาแล้ว ไม่งดเหล้าดื่มอย่างเดียว ความคิดเช่นนี้เป็นความคิดที่ผิดนะครับ ไม่ว่าจะเข้าพรรษาหรือออกพรรษา ถ้าเรายังทำความชั่วความดีอยู่ ก็ได้ผลเช่นเดียวกัน การออกพรรษาหมายถึงกำหนดเขตการจำพรรษาของพระภิกษุสามเณรซึ่งได้อยู่จำพรรษามาครบไตรมาส เมื่อครบกำหนดไตรมาส3 เดือนที่ได้อธิษฐานไว้ ถือว่าหมดกำหนดเขตการจำพรรษา เราจึงเรียกกันว่าออกพรรษา นอกจาก3 เดือนที่กำหนดไว้ก็เรียกว่าออกพรรษา เรื่องพรรษาเป็นเรื่องธรรมเนียมของพระภิกษุสงฆ์ตามพุทธบัญญัติ ถือว่าพรรษาเป็นสำคัญ และนับพรรษาเป็นเกณฑ์ในการที่จะเคารพกราบไหว้กัน แม้บางครั้งท่านจะมีอายุมาก แล้วแต่พรรษาอ่อนก็ต้องเคารพผู้มีอายุน้อยแต่พรรษามาก ผู้มีพรรษามาก ถือว่าเป็นผู้มีอาวุโสทำความเคารพกันโดยถือว่าพรรษาเป็นเกณฑ์ตามหลักพระวินัย ตามภาษานิยม เมื่อมีเข้าพรรษาก็ต้องมีออกพรรษา แต่คำว่าออกพรรษาในที่นี้หมายถึงครบกำหนดวันที่ได้ตั้งกำหนดเอาไว้คือ3 เดือนคำว่าออกพรรษาไม่เหมือนการออกอย่างอื่น เป็นความเชื่อทางจิตใจ คือใจถือว่าครบกำหนดแล้ว แต่ทั้งนี้ใจก็ไม่ได้ออกไปไหน ไม่ได้ออกไปจากศีลจากธรรม ถ้าใครยังเชื่อว่าออกพรรษาแล้ว เรื่องศีลเรื่องธรรมไม่ต้อง เรื่องวัดศาสนาไม่เกี่ยว นั้นเชื่อว่าเอาใจออกนอกไปสู่ทางที่ผิด การทำความดีความชั่วของคนเรา ไม่ว่าในพรรษาหรือนอกพรรษา ได้ผลอย่างเดียวกัน คือทำดีก็ได้รับผลดีทำชั่วก็ได้รับผลชั่ว ถ้าทำดี ถ้าทำความดีก็เป็นความดีทางจิตใจ ไม่เดือดไม่ร้อน ไม่ว่าในพรรษาหรือออกพรรษา เพราะฉะนั้นแล้ว ถ้าจะมีใครคิดว่าออกพรรษาแล้ว ลดหย่อนการทำความดีลงเสียบ้างไม่เป็นไร เชื่อว่าตกอยู่ในห้วงแห่งความประมาทที่เราพาชีวิตอันแสนจะคุลุกคุรักผ่านพ้นพรรษาได้อีกหนึ่งพรรษา นี้นับว่าโชคดีเหลือหลายแล้ว พระพุทธเจ้าพระองค์ทรงตรัสเอาไว้ว่า ผู้มีความประมาทเปรียบเหมือนบุคคลที่ตายแล้ว คือตายไปจากคุณงามความดีที่จะพึงมีพึงได้ แทนที่จะมีคุณธรรมเป็นแสงสว่างนำทางชีวิตให้สูงส่ง รอดพ้นไปจากความชั่วร้ายที่แผดเผาจิตใจ แต่ก็เพราะคนเรามีความประมาท เช่น ประมาทในวัย ประมาทในชีวิตว่าเรายังไม่แก่ ยังไม่ตาย ประมาทในความไม่มีโรค เรายังไม่เป็นอะไร ต่อเมื่อมันเป็นอะไรขึ้นมา ก็เชื่อว่ากำลังคืบคลานเข้าไปสู่ความตาย อันเฉพาะเรื่องความตายที่เราพูดว่า ยังไม่ตาย ก็เพราะมีความประมาท เพราะสิ่งที่จะเกิดขึ้นแก่เรานั้น ไม่จำกัดว่าจะในพรรษาหรือนอกพรรษา และไม่จำกัดว่าวันเวลาใด ที่เราไม่ยอมรับว่ามันจะเป็นอย่างนั้นก็เพราะมีความประมาท คนทำชั่วประพฤติชั่ว จิตใจเศร้าหมอง มองไม่เห็นอัปปมาธรรม ที่พระพุทธองค์ทรงสอนให้เป็นผู้มีความไม่ประมาท ก็เพราะความประมาทเป็นเครื่องกั้นไม่ให้บรรลุถึงแสงสว่างแห่งธรรมะ จึงชื่อว่าเหมือนผู้ตายแล้ว ความไม่ประมาทเท่านั้นเป็นแห่ง ความไม่ประมาทเท่านั้น เป็นหนทางแห่งความไม่ตาย อัปปมาเทนะสัมปาเทถะ ท่านทั้งหลายจงยังความไม่ประมาทให้ถึงพร้อม เพราะฉะนั้นแล้ว คนเราไม่มีอะไร นอกไปจากความตาย เมื่อเกิดเป็นมนุษย์ก็จงทำความดี เมื่อเรามีกินมีใช้ ก็ช่วยเผื่อแผ่ผู้ที่ตกยากก็นับว่าเป็นบุญ ฉันใดก็ฉันนั้น